อ๋อ นี่ อันนี้เป็นคลิป เที่ยงนี้หมอบีเอ็กออนอุ๋งทานเมนูอะไรในร้านนาถะเหรอ
แล้ว
ด้วยเป็นน้องสาวนะคะไม่ได้พี่สาวค่ะ
เมื่อกี้อะไรนะพี่สาวใครนะพี่สาวใคร
เป็นน้องสาวนะครับ
พี่สาวน้องชาย
อ้าวโอเคเลิศ
น้องออนเป็นน้องสาว
ได้อยู่ อันนี้ก็ชอบมากเอ้ยอันนี้ปลาร้าด้วยมั้งอันนี้ส้มตำทอดเดี๋ยวต้องลองต้องลองใช่มันทอดแล้วก็ปลาร้า
ส้มตำทอดอะ เมนูเด็ดประจำนาค่ะ
ใช่ประจำเราเลยแหละ
ว้าวประจำพี่บีนะคะ
อันนี้ต้มยำแต่ว่าเราเป็นแบบว่ากินไม่เผ็ดเลย
มา
ลิ้นบาง
เป็นคนลิ้นบาง
บอบบางใช่
มาแล้วหนูแบบ
แล้วมี คอหมู
น้องสาวนะ น้องสาว เจ้าตัวพูดเองนะครับ ถ้าพรุ่งนี้บ้านพี่ๆเกิดน้ำท่วมให้รู้ไว้ว่านั่นคือน้ำตาของผมเองนะครับ
นาถานี่ร้านของหมอบีเขาครับ เผื่อใครไม่รู้
อ๋อ นาถาเป็นร้านของหมอบี โอ้นึกว่าร้านโปรดเป็นเจ้าของร้านเลยเหรอ นี่ อันนี้เป็นภาพที่ผมพูดถึงนี่ที่ไปออกงานก็ ถ่ายรูปด้วยกัน อ๋อ นี่ไง หมอบีเคยเผยออนอุ๋ง BNK คือน้องสาวเมื่อชาติที่แล้ว คือเป็นชาติที่แล้วเป็นน้องสาว และสรุปชาตินี้เป็นน้องสาวหรือเป็นอะไร ถูกโฟกัสอีกครั้งจากที่แฮชแท็กหมอบีทูตสื่อวิญญาณถูกแฉจนกลายเป็นประเด็นฉาวในสังคม รวมถึงเรื่องของหัวใจที่เพจเฉพาะกิจแฉวีรกรรมหมอบีออกมา เปิดเผยว่าหมอบีมีโลก4ใบ โดยขอเฉลยเพียงแค่3คน เพราะอีกคนยังหาหลักฐานชัดเจนไม่ได้ งานนี้ทำแฟนคลับช็อก เพราะ1ใน3มีภาพหมอบีกับออนอุ๋ง BNK อยู่ด้วยพอได้เริ่มมีการสืบเรื่องราวย้อนหลังก็พบว่ามีคลิปหมอบีกับออนอุ๋งร่วมงานกันหลายครั้ง ออนอุ๋งยังเข้าไปเป็นจิตอาสาช่วยงานหมอบีช่วยโปรโมทคาเฟ่นาถะ โดยหมอบีบอกในคลิปว่ามากินข้าวกับน้องสาวเมื่อชาติที่แล้ว อ๋อ เมื่อปีก่อน หมอบียังเคยไปร่วมทริปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ประเทศญี่ปุ่นกับอินฟลูอุน โดยมีออนอุ๋งไปด้วย ในตอนนั้นทำแฟนๆเซอร์ไพรส์มากว่าหมอบีมาร่วมก๊วนนี้ได้ยังไง รวมไปถึงออนอุ๋งไปสนิทร่วมงานเป็นจิตอาสากับหมอบีได้อย่างไร เพราะออนอุ๋งเป็นคริสเตียน ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่เคยออกมาตอบ มีแต่เพียงหมอบีที่บอกเพียงว่าเป็นน้องสาวเมื่อชาติที่แล้ว เอ๋เพจไหนที่ออกมาพูดถึงแล้วมีหลักฐาน เพจเฉพาะกิจเหรอ อะไรเนี่ย ทุกคนน้องออนเสร็จหมอบีจริงๆด้วย นาทีที่ 38 16 ชัดๆแล้ว เฮ้ย มั่วแล้วหรือเปล่าเนี่ย มั่วแล้วหรือเปล่า
3 วัน 2 คืนในดิสนีย์แลนด์
38 16 มันมีอะไร ผมว่ามันมั่วนะ อันนี้มันมั่วนะ
มึง
ชีสดีดอก
อารมณ์แบบตอนเช้า อยากจะตื่น อยากจะเล่น อยากจะ
มันน่ากินมาก
อะไรมันไม่มีอะไรเนี่ย 38 16
อุ้ยแต่มันลุกดูดีนะ โบมันลุกแบบอิโซอะไรที่เป็นการวัดว่ามันดูผู้ดี
ลองกัด เข้าไปก่อน
นี่ก็3816ดูตรงไหนโอ้โหนี่มันมั่วนะมันมั่วซั่วนะ
คือไม่จะเอาให้กูกัดด้วยอะเล่น คือติดเล่นอาหารนะพี่อูน
เธอซ่อนเหรอ
คุณแม่สอนว่าห้ามเล่นอาหาร ไม่มีใครกัด
ซึ่งไม่รู้ว่าอะไรมากำหนดนะว่าคำว่าผู้ดีคืออะไร
อันนี้นมอะไรอ่ะพี่บีคะเหลือข้างหลัง กันสับสนว่าคนไหนเจ้าหญิงตัว
พี่ไม่เห็นเหรอเส้นแดงๆลากเชือกมันอยู่
จริง เห็นป่ะกูพูดแล้ว โดนไล่ไม่ได้ save มึงกลัวเรากิน
และนี่คือของขวัญอยากให้โบมันก็คือ
เอาดีๆ
ชี้สิดอก
อารมณ์แบบตอนเช้า อยากจะตื่น อยากจะเล่น อยากจะ
อะไรวะเนี่ย
บ่วงเคยเป็นแฟนสาวผมเมื่อชาติที่แล้วเพราะงั้นชาตินี้ก็ต้องเป็นแฟนผมเหมือนเดิม
ตาไม่ถึงนะเห็นกันหมดเลยเห็นอะไรน้องสรุปเห็นอะไรแหวนมือซ้าย แหวนมือซ้ายมันก็แหวนแต่งงานของหมอบีหรือเปล่าหมอบีเขาแต่งงานแล้วไงแหวนมือซ้ายคนนี้ไม่ใช่น้องออน
อารมณ์แบบ
นี่คนนี้น้องออนไม่ใช่เหรอน้องออนคนนี้
ตอนเช้า
คนนี้จะใส่แหวนมือซ้ายไม่เกี่ยว เริ่มงงแล้วไปดูเพจเฉพาะกิจดีกว่า ไหนเนี่ยเหรอเพจเฉพาะกิจเหรอ มีแต่โพสพิเศษ เกี่ยวอะไรกับน้องออนกับพี่หมอบีเนี่ย โพสพิเศษรัวๆเลยอันไหนเนี่ยโอ้โหน้อง มั่วไปหมดแล้วทรงมันมั่วไปหมดแล้ว เฉพาะกิจไหนวะมันมีหลายเฉพาะกิจเหรอ พี่เสกผิดอะไรก็พี่เสกไม่ได้ผิดไงครับก็เลยไม่ได้ดูก็ตอนนี้เรื่องราวมันเป็นเรื่องราวของ พี่หมอบีกับน้องออนอุ๋ง
แต่สองชาติที่แล้วพี่บ่วงเป็นพ่อผมนะ ถ้าจะเป็นแฟนใครก็ต้องเป็นแฟนผมสิ
What the fuck ผมเริ่มงงแล้วหมอบี น้องออน รถเสิร์ช3คำ หมอบีอ้างไม่ใช่ผู้วิเศษปราบผีหนุ่มกรรชัยถามรถเงินสด
พี่ได้ถามว่าเขาเป็นผู้วิเศษหรือเปล่า พี่ถามว่าเขาดูดวงได้ไหมพี่เคยถามพี่ถามกันไหมเมื่อวาน
มีทูตสื่อวิญญาณอะไรอย่างที่ว่านั่นจริงเขาบอกเขาไม่มี
ไม่มีเหรอครับ
ครับแล้วเขาบอกว่าการที่เขามีคนมาถามเขาว่า พ่อเขาตายแล้วไปไหนอะไรยังไงเนี่ยเขาก็พูดตามหลักทั่วไปเพราะดวง
พูดตามหลักทั่วไปแต่ว่าทักชื่อถูกทักความลับถูก
วิญญาณนะตายแล้วก็จะไปที่นู่นที่นี่อะไรครับเขาพูดตามนั้น
คนไปเชื่อเป็นตุเป็นตาเองอะไรเงี้ยเหรอครับ
ใช่ประมาณนั้นเขาก็บอกเขา
อ้าวก็มึงเชื่อกันเองกูก็พูดไปเรื่อยอ่ะ
พูดตามหลักการแค่นี้ ไม่มีการมาสื่อไม่มีการมาสื่อวิญญาณ
คือผมแชร์อย่างนี้ครับท่านรองครับในกรณีที่ผมไปศึกษามาในกรณีที่ตัวเองรู้ว่าตัวเองไม่ได้มีความรู้ความสามารถในแง่นั้น แต่ปล่อยให้เวลาหรือคนอื่นมาเชื่อเนี่ยมันถือว่าตัวเองหลอกลวงประชาชนได้นะครับ
คันนี้เป็นรถของใคร
โอ้ยนี่คือเขาเบลอป้ายทะเบียนด้วยปะเนี่ย
ฝากคำถามไปหาคุณ
ฝากถามคุณบีเผื่อคุณบีจะมีแรงออกมาตอบตอนไหนก็มาตอบหลังจากที่หายป่วยแล้วนะฮะเมื่อไหร่ก็ได้คุณซื้อรถคันนี้ ให้กับใครแล้ว
คือโดยปกติแล้วเนี่ย เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยถ้าพี่หนุ่มเขาถามแบบเนี้ยเขาน่าจะมีคำตอบอยู่แล้วจากที่ผมเข้าใจถ้าถาม แบบนี้เขาน่าจะมีคำตอบแล้ว
คุณซื้อเป็นเงินสดจริงไหม
โหย หลวงพ่อต้องโดนตรวจสอบด้วยอยากให้ข้อมูลนี้ถึงพี่หนุ่มและผู้มีอำนาจจัดการเรื่องนี้ 1. ตรวจสอบเส้นทางการเงินของหลวงพ่อทุกบัญชีด้วยทั้งย้อนหลังและปัจจุบัน 2. ทำไมผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับวัดถึงเป็นญาติพี่น้องของหลวงพ่อทั้งหมด เฮ้ย นี่ไปเอาข้อมูลมาจากไหนเนี่ย นี่มันคอมเมนต์ใน YouTube คอมเมนต์หนึ่งจริงหรือเปล่าครับเนี่ย 3. ทำไมที่ดินที่ทางวัดซื้อบางส่วนถึงเป็นชื่อญาติหลวงพ่อ เอ้ย วงในหรือวงไหนน้องอันเนี้ยเรามั่นใจว่าหลวงพ่อยังพูดไม่หมดเหมือนกักข้อมูลไว้บางส่วนกลัวว่าจะสาวถึงตัวหลวงพ่อเองใช่ไหม แล้วการสัมภาษณ์หลวงพ่อแต่ละครั้งหลวงพ่อจะมีนัยยะปกป้องหมอบีอยู่เรื่อยคล้ายว่าทั้งหลวงพ่อทั้งหมอบีมีอะไรอัวกันอยู่ที่คนไม่รู้ใครจะบริจาคอะไรหยุดชะงักไประยะยาวก่อนเอาเงินไปกินอะไรอร่อยๆดีกว่า พาพ่อพาแม่ตัวเองไปเที่ยวไปกินอาหารมื้อดีๆได้บุญเหมือนกัน เอ้ยอันนี้จริงปะเนี่ยมันมีคำพูดมีใครได้ไปอ่านข่าวอะไรตรงไหนไหมครับเนี่ยเขาโพสต์ไว้2 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยมันไปอ่านข่าวไหนมามั่วซั่วหรือเปล่า ออกรายการพูดเหมือนมีพลังวิเศษ ใช้ฉายาทูตสื่อวิญญาณเป็นเวลานานแต่ให้ปากคำตำรวจบอกไม่ใช่ผู้วิเศษ ผมว่านะตอนนี้ AI ต้องมาแล้วเป็น AI หน้าหมอบีเสียงหมอบี แล้วก็ ร้องเพลง ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช
หยุดโดให้บ่วงเอาเงินไปกินอะไรอร่อยอร่อยดีกว่า
เฮ้ยโอ้โห คุณโดให้ผมไปกินอะไรอร่อยๆผมก็ไปกินอะไรอร่อยๆผมก็ไม่ได้มุบมิบโดนะ คุณก็ได้บุญ
ฟังไว้นะใครที่จะบริจาคให้พี่บ่วงหบุตรไว้ก่อนพาพ่อแม่ไปเที่ยวโดยพี่บ่วงไปลงไพ่หมด
ผมไม่ได้กิน เฮ้ยผมไม่ได้ลงไพ่นี่คุณมั่วนะมั่วซั่วนะครับ ไอ้ที่ลงไพ่นี่เงินค่าโฆษณาจาก YouTube ได้เงินค่าโฆษณาจาก YouTube มาก็ลงไพ่เงินโดนี่ เงินโดผมซื้อของมาแล้วนี่โอ้โห ของเต็มไปหมดเนี่ย อันนี้ผมมีหลักฐานชัดนะ เฮ้ยผมสตรีมเมอร์น้ำดี สตรีมเมอร์น้ำดีนะครับได้เงินโดมาคุณ ได้บุญแน่นอนนะผมเอาไปทำประโยชน์ผมเอาไปทำตามสิ่งที่ผมพูดร้อนตัวทำไมพี่ ผมไม่ได้ร้อนตัวก็มีคนมาโจมตีผมมีคนมาใส่ร้ายผมก็ต้องอธิบายความจริง ผมต้องพูดตามความจริงไม่เคยร้อนตัวครับ มีคนสงสัยก็อธิบายไม่ปัดป้อง ไม่หลีกเลี่ยงครับผู้จัดฉานตอบตรงนะกองเปล่าโอ้โห แย่ละ พูดอย่างนี้ก็แย่ละบอกกองเปล่า
เงียบแล้วหันมาแฟนสาวผมชาติที่แล้ว อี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 ยายอาไม่โทยาเอยาเอยาเอ
What the